เมื่อคุณหวังแล้วคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมด้วย พร้อมทั้งความสมหวัง พร้อมทั้งความผิดหวัง พร้อมทั้งหวาน พร้อมทั้งขม สมหวังมันหวาน ผิดหวังมันขม สมหวังดีใจเกินพอดีมันก็บ้า ผิดหวังเสียใจเกินพอดีมันก็บ้า ชีวิตน่ะมันต้องหวัง แต่เมื่อหวังก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งสมหวังและผิดหวัง มันเป็นธรรมดาของโลก มันล้วนปรุงแต่งมาได้ด้วยบุญ และส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะพบกับความผิดหวังมากกว่า ไม่มีอะไรได้ดังใจเราหรอก ถ้าเราไม่เข้าใจและปล่อยวางไม่ได้กับสัจธรรมในข้อนี้ เราจะทุกข์ไปตลอดกาลกับการหวัง เพราะมนุษย์ปุถุชนย่อมอยู่ด้วยความหวังอยู่เสมอ จึงทำให้ไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มีอยู่ตลอดเวลา มีบุญก็ได้ ไม่มีบุญก็ไม่สมหวัง ดังนั้นสิ่งที่จะนำพาเราให้เกิดโอกาสแห่งความสมหวังนั่นก็คือตัวบุญนั่นเอง ทำบุญไว้ให้มากๆเข้านะ ความสมหวังจะได้เข้ามาหาเราเร็วขึ้น
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ